บทบาทของการนอนในห้องเดียวกันระหว่างมารดาและทารก การให้มารดาและทารกนอนอยู่ในห้องเดียวกันหลังคลอดหรือ rooming in คือการให้แม่ลูกอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมง ตั้งแต่แรกเกิด โดยให้แม่ลูกนอนบนเตียงเดียวกัน หรือให้ลูกนอนบนเตียงของลูกที่ชิดกับเตียงแม่ ความสำคัญของการส่งเสริมให้แม่กับลูกอยู่ใกล้ชิดกันและอยู่ในห้องเดียวกัน ตามบันไดขั้นตอนที่ 7 มีดังนี้ ปัจจัยทางแม่ลูก ลดการติดเชื้อแรกเกิด โดยลูกได้รับหัวน้ำนม กระตุ้นการสร้างน้ำนม ลดการเสริมนมผสม และทำให้แม่มั่นใจเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ และพบว่าเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการดูดนมแม่ แม่ลูกอยู่ใกล้ชิดกัน ส่งเสริมความผูกพันต่อซึ่งกันและกัน ผ่าน Skin to Skin Contact แม่เรียนรู้ความต้องการและการตอบสนองของลูก ปัจจัยทางโรงพยาบาล ลดค่าใช้จ่าย ใช้อุปกรณ์น้อย ไม่ต้องเพิ่มคน ดังนั้น เราจึงสนับสนุนให้แม่และลูกอยู่ด้วยกันให้มากที่สุด โดยประกอบไปด้วย 4 ปัจจัยหลัก 1. Physical Space ควรมีพื้นที่ที่มีความเป็นส่วนตัว ความสงบ ความปลอดภัย และความสบาย มีการเตรียมอุปกรณ์พร้อมในการเลี้ยงลูก นอกจากนี้ควรมีการลดสิ่งกระตุ้นที่อาจรบกวนแม่ลูกได้ เช่น ไม่ควรมีเสียงดัง มีการปรับอุณหภูมิห้องที่เหมาะสมไม่ให้ร้อนหรือหนาวเกินไป และมีผ้าม่านหรือโคมไฟเพื่อปรับแสงภายในห้องอย่างเหมาะสม 2. Safer Sleeping ควรมีการวางแผนพื้นที่การนอนของลูก ไม่ว่าจะเป็นการนอนบนเตียงเดียวกับพ่อแม่ หรือการนอนเปล ให้ไม่เกิดอันตรายต่อลูก 3. Breastfeeding ควรจัดท่าให้นมให้เหมาะสม เพื่อช่วยให้แม่ผ่อนคลายและลูกดูดนมและกลืนน้ำนมได้ดี นอกจากนั้นลูกยังจะได้ประโยชน์จากนมแม่มากมายที่ไม่ได้จากนมผง 4. Skin to Skin การที่แม่ลูกได้มีการสัมผัสผิวหนังซึ่งกันและกัน ส่งเสริมความผูกพันต่อซึ่งกันและกัน ส่งเสริมการเข้าเต้า และลดการติดเชื้อของลูก ลดความกังวลของมารดา
การให้มารดาและทารกนอนอยู่ในห้องเดียวกันภายหลังจากออกจากโรงพยาบาลมีความสำคัญเช่นกัน โดยประโยชน์ของการนอนภายในห้องเดียวกันระหว่างมารดาและทารก เช่น สร้างเสริมสายสัมพันธ์ระหว่างมารดาและทารก ทำให้มารดาสามารถรับรู้ความผิดปกติของทารกได้ตั้งแต่เริ่มมีอาการจากพฤติกรรมต่างๆของทารกที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เป็นต้น ดังนั้นการจัดให้มารดาและทารกอยู่ในห้องนอนเดียวกันก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าช่วงภายหลังคลอด ซึ่งวิธีการจัดที่นอนให้ทารกที่ถูกประกอบด้วยสิ่งต่อไปดังนี้ ลักษณะเตียงของทารก ควรเลือกเป็นเบาะที่มีความแข็งพอดีไม่นุ่มเกินไป เพราะหากทารกเข้าสู่วัยที่คว่ำตัวได้ช่วงอายุประมาณ 4-6 เดือน อาจจะคว่ำหน้าและไม่สามารถหายใจได้ หากต้องการใช้เตียงนอนแบบผู้ใหญ่ สามารถใช้ได้เมื่อทารกอายุมากกว่า 2 ขวบ เพราะหากทารกอายุน้อยกว่า 2 ขวบจะไม่สามารถตะแคงหรือพลิกตัวเองได้ หลีกเลี่ยงการนำเตียงคู่มาประกบกันเพื่อเป็นเตียงให้เด็กนอน เพราะมีความเสี่ยงที่ศีรษะหรือว่าลำตัวของเด็กจะตกลงไปติดอยู่บริเวณร่องระหว่างสองเตียงได้ เตียงนอนแยก ควรเลือกแบบที่มีราวกั้นกันตก โดยเลือกให้ช่องว่างระหว่างซี่ไม่ห่างเกิน 6 เซนติเมตร เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กนำศีรษะเข้าไปติด ซี่กั้นต้องมีความแข็งแรงไม่โยกได้ง่าย ไม่มีส่วนที่ยื่นออกมาทำให้เสื้อผ้าเด็กไปเกี่ยวได้ นอกจากนี้หากราวกั้นทำด้วยไม้ต้องตรวจสอบว่าไม่มีเสี้ยนไม้หลงเหลืออยู่ องค์ประกอบอื่นๆบนเตียงของทารก ไม่ควรมีสิ่งของต่างๆอยู่บนเตียงของทารก เพื่อป้องกันไม่ให้ทารกนำสิ่งของนั้นเข้าปาก ตัวอย่างของที่พบได้ เช่น ตุ๊กตาตัวเล็กๆ เข็ม เข็มกลัด เหรียญ เป็นต้น เสื้อผ้าต่างๆที่ไม่ได้ใช้ควรนำออกไปจากเตียงของทารก เพื่อไม่ให้เด็กนำผ้าพวกนั้นมาปิดปากหรือจมูกของตัวเองได้ หากเด็กอายุยังไม่ถึง 2 ขวบ ไม่ควรมีหมอนบริเวณเตียง เนื่องจากมีโอกาสที่ทารกจะพลิกคว่ำหน้าอยู่บนหมอนและไม่สามารถหายใจได้